สวัสดีค่ะ มาต่อนะคะ มาเช่โอปุสค่ะ ขายของเก่า มาดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ขายของเก่าของเก่า ตาดีก็ได้ ลุงจะหาไอ้ให้บุตรให้ลุง
Vous payez pour photo?
<laughs> จะชัดเชเลยบุดดาปูมงมารี
Ouais, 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 allez-y, allez-y.
<laughs> C'est pour ça que monté lui. <laughs> Il dit <laughs> เลยบุดดาบุดดาลุงบอก ถ้าเจอเอาให้ลุงนะ เดี๋ยวถ่ายอย่างนี้ให้ลุงดู เนี่ย ไม่มีค่ะ เขาจะเอาเป็นเออเอาเป็นเออโลหะ โลหะ โอ้ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่พัดมานี่พี่พัดชอบเสื้อแบบนี้ <laughs> เสร็จ เสร็จพี่พัด เดี๋ยวมาค่ะ โอ้ ชอบค่ะของ ไม่แพงด้วยค่ะค่ะพี่พัดก็ได้เสื้อผ้าแบบนี้เราไม่เคยซื้อใหม่เลยนะ นอกนั้นเขาก็ให้ นอกนั้นก็มีคนให้ อย่างพี่พัดไปทำความสะอาด วันเอ่อวันเสาร์ที่ชาโตที่คฤหาสน์ของคุณ ของคุณยาย คุณยายคุณยายเป็นอินเดียนนะคะ คุณยายเป็นอินเดีย เขาก็ให้ชุดมาชุดนี้เก่าเก่านึกว่าพี่พัดจะไม่ใส่มั้งใส่ดิค่ะ <laughs> ใส่หมดใครให้อะไรมาใส่หมด มัน นี่ไม่ใช่บุดดานะเนี่ย เป็นแบบนี้ ไม่มีค่ะ ไปชัดเจนเลยบุดดา เนี่ยของเก่าๆสวยนะ สวยมากเลย พี่พัดก็เคยมาขายรูปภาพวาดที่นี่ขายดิบขายดีค่ะ รูปขนาดที่พี่พัดวาดขนาด เอ สี่ นะคะพี่พัดขายห้าสิบยูโรโอ้ ไปขนจากบ้าน อากาศเย็นมาก สวยนะคะสวยมากเลย สวยมากนี่ อยากจะซื้อไปให้เพื่อน เพื่อนชอบถักโครเชต์ ใหญ่ น่ะ จะดูบุดดาบุดดาหาไม่เจอ นี่เขาก็ขายแค่ตอนเช้า ตอนบ่ายมาก็ไม่มีแล้วค่ะ มีไหมบุดดา ให้ลุง เดี๋ยวพี่พัชจะหาซื้อเสื้อผ้าเก่าๆเก่ามากค่ะหาที่นี่แหละ ไม่เคยซื้อเลยค่ะ ผ้าใหม่ ใหม่ๆกับเขา ตุ๊กตาสวย สารพัด ริบบงริบบิน เราก็เยอะ อืม <laughs> ผมยอดชอบแบบนี้ดูสิ เดี๋ยวพี่ว่าจะมา จะมาลือ จะมาลืออีกที ต้องใช้เวลาหน่อยนึง นี่คือคนใส่สีแดง นี่ค่ะบุดา นานแล้วค่ะตั้งแต่โควิดมา ไม่ไม่มีตลาดนัด ขายของเก่า เนี่ย <laughs> ไม่มีให้ลุง ลุงไม่มี ไม่มีลมค่ะ ไม่เป็นหวัด ลม ลมจนหมดโอ้โหตลาดนัดปิดแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าจะมารื้อเสื้อผ้า อ่ามีของมาจากเมืองไทยเห็นกระเป๋าไหมคะ นี่กระเป๋านี่ นี่มาจากเมืองไทยเนี่ย เงินเดลาไปลอง มา เขาบอกว่ามาจากเวียดนามจะมาจากเมืองไทยเนี่ยยี่สิบยูโรเห็นไหมคะใหม่นะคะ เนี่ย ก็คงมาจากเวียดนามนะคะ <laughs> เจอเจอของไทยก็มี อ่ามีของจีนเนี่ย เดี๋ยวจะให้ลุงดูนะคะนี่ อันนี้ของจีนงาช้าง ให้ลุงดู นี่บุดดาจะเป็น ริ้วส้ม อันนี้ก็ของจีน วันยูโร ยี่สิบยูโรก็ใบละ แปดร้อยบาท อันนี้ของจีนให้ลุงดู ให้ลุงดู โอ้ตลาดนัดใหญ่เหมือนกันนะ หลังจากปิดมานาน เพิ่งมาเปิดอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วค่ะ จะมาลื้อ ลุงก็อยากมาลุงขี้เกียจเดิน โอ้ นี่คือ พูดจ้าพูดได้ให้ลุงไม่มี ในตกกลาง อ่านี่โคมไฟนี่เจอโคมไฟ บางทีลุงอาจจะชอบก็ได้ ถ่ายให้ลุงดูนะคะ นี่ ต้องไม่ปั่น แต่ปูมงมารี อ่านี่ ที่เราชาเช่มงมารีกิโฟกาแฟโฟโต้คุณลุยเบียร์นักเลง <laughs> เดี๋ยวปาโปชอบ อ่าเห็นละมีบุตรดา <laughs> บุตรดาลุงชอบ ขนาดนี้พี่ว่ายังเดินไม่ทั่วเลย เดินไม่ทั่วเลย Cinq cinq euros cinq.
Mais après, il n'ose pas.
Ouais, c'est bon, quoi.